เล่าเรื่องสั้น ฉันอยากรวย เล่าเรื่องสั้น ฉันอยากรวย ในเช้าวันหนึ่งนะ หมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบ มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่าตะวัน เขาเป็นคนขยันทำงาน และมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือการเป็นคนรวย ตะวันมักจะเห็นคนในเมืองที่ขับรถหรูและมีบ้านหลังใหญ่ เขาจึงคิดว่าถ้าเขารวย เขาจะสามารถทำให้พ่อแม่มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ทุกวันหลังเลิกเรียน ตะวันจะช่วยพ่อแม่ขายของที่ตลาด เขาทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทั้งเก็บของขายของ และทำความสะอาดร้าน แต่รายได้ที่ได้มา ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ครอบครัวของเขาอยู่ได้อย่างสุขสบาย วันหนึ่ง ตะวันได้ยินข่าวว่า มีการประกวดแข่งขันทำธุรกิจเล็กๆ ในเมือง ผู้ชนะจะได้รับเงินทุนสำหรับเริ่มต้นธุรกิจของตนเอง ตะวันคิดว่านี่คือโอกาสที่เขาจะสามารถทำให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น เขาตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขัน ตะวันใช้เวลาในการคิดค้นไอเดียธุรกิจของเขา เขาเลือกที่จะขายขนมไทยแบบดั้งเดิม เพราะเขาเห็นว่าขนมไทยมีเสน่ห์ และยังไม่มีร้านไหนในเมืองที่ขายขนมไทยแบบนี้ เขาใช้เวลาหลายคืนในการทดลองทำขนมให้มีรสชาติอร่อย และมีรูปร่างสวยงาม เมื่อถึงวันประกวด ตะวันนำขนมของเขาไปเสนอคณะกรรมการ ทุกคนที่ได้ชิมขนมของตะวันต่างก็ชื่นชมในรสชาติและความคิดสร้างสรรค์ของเขา ตะวันได้รับรางวัลชนะเลิศ และได้รับเงินทุนสำหรับเริ่มต้นธุรกิจ ตะวันไม่หยุดอยู่แค่นั้น เขาใช้เงินทุนที่ได้มาขยายธุรกิจของเขา เปิดร้านขนมเล็กๆในเมือง และด้วยความขยันและความตั้งใจของเขา ร้านขนมของตะวันก็เติบโตขึ้น เรื่อยๆ จนกลายเป็นร้านขนมที่มีชื่อเสียงในเมือง คนจากทั่วทุกมุมเมืองมาซื้อขนมของเขา ในที่สุด ตะวันก็สามารถทำให้ครอบครัวของเขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ พ่อแม่ของเขาไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไป และตะวันก็ได้เรียนรู้ว่าการรวยไม่ใช่เพียงแค่มีเงินมากมาย แต่คือการสามารถทำให้คนที่เรารักมีความสุข และอยู่ดีมีสุขด้วยเช่นกัน และนี่คือเรื่องราวของเด็กชายที่มีความฝัน และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคจนสามารถทำความฝันของตนเองให้เป็นจริงได้ สุขภาพดี มีความสุข สวัสดีครับ